สำนักข่าว KCNA สื่อรัฐบาลเกาหลีเหนือรายงานในวันนี้ว่าคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือส่งคำเตือนอย่างหนักแน่นไปถึงสหรัฐและเกาหลีใต้ว่าขอย้ำอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งกองทัพเกาหลีเหนือพร้อมเต็มที่และประเทศของเขาพร้อมสำหรับการประจำการอาวุธป้องปรามสงครามนิวเคลียร์หรือ Nuclear War Deterrent ผู้นำคิมยังระบุว่าเกาหลีเหนือพร้อมเผชิญหน้าทางทหารและตอบโต้ความขัดแย้งทางการทหารใดๆก็ตามกับสหรัฐอีกทั้งยังสำทับกับสหรัฐว่ากำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างสูงถ้ายังหากขืนพยายามทำลายภาพลักษณ์ของเกาหลีเหนือต่อไปเนื่องจากรัฐบาลวอชิงตันยังคงไม่หยุดขับเคลื่อนนโยบายที่เป็นอันตรายและผิดกฎหมายโดยมีเกาหลีใต้ให้การสนับสนุนเห็นได้ชัดจากยังคงมีการซ้อมรบร่วมกันทุกปี คำกล่าวของผู้นำเกาหลีเหนือมีขึ้นเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมเนื่องจากโอกาสครบรอบ 69 ปีการหยุดยิงสงครามเกาหลีซึ่งทำให้สงครามเกาหลียุติลงโดยไม่มีสนธิสัญญาสันติภาพและทำให้สองเกาหลียังคงเป็นประเทศคู่สงครามกันในทางเทคนิคมาจนถึงปัจจุบันนี้ ขณะที่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐและเกาหลีใต้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เกาหลีเหนือจะทดสอบนิวเคลียร์ในปีนี้ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะเป็นการทดสอบครั้งที่ 7 หลังทิ้งช่วงไปตั้งแต่ปี 2017 ผู้นำคิมยังประณามรัฐบาลประธานาธิบดียุนซอกยอลของเกาหลีใต้และเตือนเกาหลีใต้ว่าหากพยายามจะชิงลงมือโจมตีเกาหลีเหนือก่อนจะได้รับการตอบโต้อย่างแข็งกร้าวและเกาหลีใต้จะถูกทำลายล้างเพื่อกวาดล้างข้าศึกให้สิ้นซาก ในปีนี้เกาหลีเหนือได้ยิงทดสอบขีปนาวุธที่อ้างว่าสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีได้รวมทั้งทดสอบยิงขีปนาวุธที่อ้างว่ามีความเร็วเหนือเสียงด้วยซึ่งจะทำให้เกาหลีใต้มีเวลาน้อยนิดเกินกว่าจะรับมือได้ทันทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าผู้นำของเกาหลีเหนือเอ่ยชื่อผู้นำเกาหลีใต้คนปัจจุบันยุนซอกยอลทั้งสิ้น 3 ครั้งตลอดการแถลงและเรียกกองทัพเกาหลีใต้เป็นแก๊งอันธพาลจากการที่รัฐบาลโซลและฝ่ายความมั่นคงกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าระบบ3เสาหลักหนึ่งในนั้นคือมาตรการช่วงชิงโอกาสโจมตีก่อนหน้านี้เกาหลีใต้ได้ออกมาเตือนเกาหลีเหนือว่าเตรียมเผชิญกับการลงโทษทางไซเบอร์หากยังคงเดินหน้าโครงการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ต่อโดยพักจินรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเกาหลีใต้ออกมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้เพื่อส่งสารเตือนไปยังเกาหลีเหนือว่าเตรียมเผชิญกับบทลงโทษทางไซเบอร์และมาตรการคว่ำบาตรที่รุนแรงพร้อมกับระบุว่าขณะนี้เกาหลีเหนือพร้อมที่จะทดสอบอาวุธนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2017 แล้ว นอกจากนี้ตัวแทนเกาหลีใต้ยังระบุด้วยว่าขณะนี้เกาหลีเหนือกำลังเผชิญกับมาตรการคว่ำบาตรจำนวนมากจาก UN ซึ่งเป็นผลมาจากโครงการทดลองนิวเคลียร์ซึ่งทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะเพิ่มบทลงโทษในมาตรการคว่ำบาตรหากเกาหลีเหนือตัดสินใจทดสอบอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้งซึ่งจะรวมถึงบทลงโทษสำหรับการควบคุมจารกรรมข้อมูลทางไซเบอร์ของบรรดาแฮกเกอร์ชาวเกาหลีเหนือด้วย ทั้งนี้สหรัฐและเกาหลีใต้ระบุว่าเกาหลีเหนือได้ระดมกำลังแฮกเกอร์จำนวนหลายพันคนเพื่อขโมยเงินสกุลดิจิทัลบนอินเทอร์เน็ตและนำมาใช้เป็นทุนสำหรับโครงการทดลองอาวุธขณะที่เกาหลีเหนือก็ปฏิเสธเรื่องดังกล่าวพร้อมกับยืนยันว่าโครงการทดลองอาวุธนิวเคลียร์มีจุดประสงค์เพื่อสำหรับใช้ป้องกันอธิปไตยไม่ได้นำไปใช้เพื่อรุกรานใครและเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาเกาหลีเหนือได้ออกมาประณามสหรัฐกรณีที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐออกมากล่าวหาว่าเกาหลีเหนือเป็นองค์กรอาชญากรรมที่แสวงหารายได้จากการจารกรรมทางไซเบอร์ โดยสำนักข่าว KCNA ของเกาหลีเหนือรายงานเรื่องที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีเหนือประณามคำกล่าวหาของเจ้าหน้าที่ระดับสูงประจำทำเนียบขาวที่ออกมากล่าวหาว่าเกาหลีเหนือเป็นเหมือนกับองค์กรอาชญากรรมที่หารายได้จากการจารกรรมทางไซเบอร์ แอนนอยเบอร์เกอร์รองที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติด้านไซเบอร์และเทคโนโลยีของสหรัฐระบุว่าเกาหลีเหนือเป็นเหมือนกับองค์กรอาชญากรรมแสวงหารายได้ที่แฝงอยู่ภายใต้หน้ากากที่ชื่อว่าประเทศโดยมีนักจารกรรมทางไซเบอร์จำนวนหลายพันคนที่ถูกฝึกฝนมาเพื่อขโมยสกุลเงินดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนหลักในช่วงที่ประเทศถูกคว่ำบาตรและใช้สำหรับโครงการพัฒนาอาวุธ ขณะที่สำนักข่าว KCNA รายงานโดยอ้างอิงคำพูดของโฆษกกระทรวงต่างประเทศเกาหลีเหนือว่าท้ายที่สุดแล้วสหรัฐก็ได้เผยธาตุแท้เรื่องนโยบายที่เป็นปรปักษ์ออกมาแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันเคยถูกปกปิดไว้ภายใต้สิ่งที่เรียกว่าการเจรจาแบบที่ไม่มีข้อผูกมัดและในทำนองเดียวกันเกาหลีเหนือก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสหรัฐที่อยู่ในฐานะกลุ่มอาชญากรรมหนึ่งเดียวในโลกนี้เช่นกัน